อันนี้ก็อีกหนึ่งโซนครับพี่น้อง พูดนะ โอ้นี่โซนวิบากท้องนี่พี่น้องเลย พูดโอ้สวยงามครับผมแดดเริ่มออกเริ่มจะปิดแล้วครับ ปิดหกโมงเย็น ครับผม อืม โอ้นี่คือยังฝึก ทหารบ่นี่พี่น้อง ฝึกศูนย์ฝึกสถานีมาสั่น นี่พี่น้อง พูดนะ มีหลายสถานีพี่น้อง นี่ก็ มันกรุบแล้วครับ นี่ครับผม ศูนย์ฝึกอีกหนึ่งสถานีครับผม มาครับผมฝึกครั้งแรกครับ มาตรงนี้โอ้โห นี่ นี่ครับผม เข้ามากำแพงลอดกำแพง นี่โอ้โห ตรงนี้ โอ้โห ฝึกความแข็งแรง ครับ นี่ครับผม ไฟแฟงก็ฝึกเสร็จแล้ว มาตรงนี้ ไฟไฟผ่านหรือยังตรงนั้นน่ะ อ้าว
ผ่านแล้วไป
อุ้ยทำได้ไงอ่ะ พี่แฟงทำได้ไหม
ทำไม
โอ้เอาดิแฟงทำเหมือนน้องได้ไหม
บอกพี่ไม่ทำนะอย่าถ่ายได้ไหม
อ้าวก็ถ่ายซะเนาะจะเป็นไร โอ้ นี่ครับผม โอ้ก็ยังฝึกทหารเลยเนาะสิเนาะ
นี่ละเพิ่นเพิ่นแข่งกัน
เหรอโอ้โหไฟ อ้าวโอ้ยมือกองกันมา
แม่ช่วยแม่ช่วยแม่ช่วย แม่ช่วยมันต้องคานช่วยกัน มา ไม่มันต้อง
อเล็กมือกองครับผม ไป อ้าวโอ้เท่เว้ยโอ้ไฟ ไฟอเล็กมานี่อเล็ก
อเล็กกวนหัวอเล็ก
เอออเล็กปวดหัวเนาะ
อ่ะ คาน คาน บอกให้คานขึ้นอเล็กถ้าเวียนหัวลงมานะลูก เออเคล็ดตั้นนั่นแหละ ไฟไฟไฟให้เรียกลงก่อน
นี่นะพี่น้องเออพี่น้อง
มานั่งกับอา
นี่ครบทุกอย่างเนาะ
ไหวไหมดมยาดมไหม
โอ้
ไอ้ไอ้เอากระเป๋ามาเอาเลยลงมาให้เล็ก
ของแท้เลย โอ้พี่แฟงทำเร็วเด้อไฟเตรียมตัวเด้อ โอ้ พ่อหมอนี่ตัวนี้ติ๊กติ๊กนี่หมอนี่หน่อยนี่ ติ๊กหมอนี่จำได้บ่นี่หมอสิไปเล่นเรือน่ะ
พ่อแม่มันอยู่นี่
อ๋อ
โอ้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 
<laughs>
มาลงมาลงมาพอแล้ว ช้าช้าแฟงช้าช้า ออกมาให้น้องออกมา
นี่
เย็นไหมลูก มาตีกล้องนู่นน่ะ
โอ้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีและสวัสดีครับผม